ด้วยค่ะ
เสร็จแล้ว
อุปกรณ์ในการประกอบอาหาร
เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้ว ที่จริงเขาให้เขียนตรงนี้ ตรงนู้นเขาให้เขียนตรงนี้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวตรงนี้เขาก็จะ โอ้โห
เวลาเราทำงานเกษตรก็มีอุปกรณ์ในงานเกษตรมีจอบมีเสียมนะคะ มีบัวรดน้ำเวลาเราประกอบอาหารก็มีอุปกรณ์ในการประกอบอาหารนะคะ
ค่ะเลย
ถ้าที่บ้านเรามีอุปกรณ์ครบนะคะการประกอบอาหารก็จะรวดเร็วขึ้นสะดวกขึ้นนะคะ
แป๊บเดียว
อุปกรณ์ในการประกอบอาหาร
ย่อหน้าก่อนเลย ย่อหน้าก่อนย่อหน้าไหม ย่อหน้า
ย่อหน้านะคะการเลือกอุปกรณ์และเครื่องมือในการประกอบอาหารมีหลักดังนี้ วันนี้ไม่มากนะคะ
คืออะไรครับ
8 สไลด์นะคะ
โอ้
การเลือกอุปกรณ์และเครื่องมือในการประกอบอาหารมีหลักดังนี้ วันนี้ครั้งที่อะไหรแล้วลูก
ครั้งที่หก
ครั้งที่6นะคะ
สัปดาห์ที่6แล้ว การเรียนกพสัปดาห์ที่11
มีหลักดังนี้นะคะ มาดูหลักข้อแรกข้อที่1เลือกอุปกรณ์และเครื่องมือในการประกอบอาหารให้เหมาะสมนะคะกับชนิดของอาหารที่ต้องการปรุง เลือกอุปกรณ์ และเครื่องมือ ในการประกอบอาหารให้เหมาะสมกับชนิดของอาหารที่ต้องการปรุง เราจะผัดข้าวผัดเราก็เลือกอุปกรณ์อย่างหนึ่งใช่ไหมลูก จะทานก๋วยเตี๋ยวจะทำก๋วยเตี๋ยวทานเองอุปกรณ์ก็อีกอย่างหนึ่งนะคะต้องมีที่ลวกก๋วยเตี๋ยว
หม้อ
มีหม้ออาจจะเป็นหม้อที่บ้านเราก็ใช้ได้นะคะไม่จำเป็นต้องไปซื้อ หม้อที่ลวกก๋วยเตี๋ยวมาเพื่อทำก๋วยเตี๋ยวทานที่บ้านก็ไม่จำเป็นนะคะเราอาจจะใช้หม้อใบใหญ่ที่บ้านนี้ได้แต่กระบวยลวกก๋วยเตี๋ยวไม่แพงลูกเราก็สามารถ ซื้อใช้เองในบ้านได้นะคะ การเลือกอุปกรณ์และเครื่องมือในการประกอบอาหารให้เหมาะสมกับชนิดของอาหารที่ต้องการปรุง มีดทำครัวอย่างมีดเล่มใหญ่เราใช้สำหรับสับใช่ไหมลูกสับไก่สับหมูนะคะ ถ้ามีดเล่มเล็กก็ใช้หั่น ต้องเลือกใช้ให้เหมาะสมกันนะคะถ้าใช้มีดอันเล็กไปสับหมูหรือสับอะไรคะ กระดูกไก่เป็นไงลูกมีดพังไหม พัง เช่นการประกอบอาหารประเภทแกง ควรใช้หม้อมีฝาปิด เช่น การประกอบอาหารประเภทแกง ควรใช้หม้อมีฝาปิด การนึ่งอาหารควรใช้ลังถึงหรือบางคนเรียกว่าซึ้งนะคะ ซึ้งนึ่ง ขนมจริงๆแล้วเขาเรียกว่าลังถึงนะคะ การประกอบอาหารประเภทแกง ควรใช้หม้อมีฝาปิด การนึ่งอาหารควรใช้ลังถึง นักเรียนเคยเห็นเขานึ่งข้าวเหนียวไหมลูก เขาเรียกอะไรคะที่เป็นไม้ไผ่อะ หวดนึ่งข้าวเหนียวจะทำให้ข้าวเหนียวนั้นหอมนะคะ เราลองนึ่งข้าวเหนียวในหม้อหุงข้าวไฟฟ้าที่เราหุงข้าวเป็นไงลูก
ไม่
มันไม่อร่อยไม่หอมบางครั้งมันก็ไม่เป็นเหมือนที่
ต้องการ
เราต้องการที่ใช้หวดนึ่งนะคะ
หนึ่งสอง สาม สี่เหลืออีกสี่ อีกสี่สไลด์ 50ถ้าจะเขียนมันไหลไงอ่ะ เออสอง
วันนี้ห้องนี้ตั้งใจเรียนดีมากนะคะ
แต่ว่าจะถึงไม่ค่อยเยอะ
ข้อที่2เลือกอุปกรณ์และเครื่องมือ ที่ให้ความปลอดภัยขณะปรุงอาหาร ข้อที่2เลือกอุปกรณ์ และเครื่องมือ ที่ให้ความปลอดภัยขณะปรุงอาหาร เลือกอุปกรณ์และเครื่องมือที่ให้ความปลอดภัยขณะปรุงอาหาร
เฮ้ยทำไมดี มีสองสไลด์แต่มีอะไร ต้องสุดยอดที่มีไง การทำข้าวสีแดง อุปกรณ์ในการทำข้าว อย่างไร เนี่ยก็เนี่ย
เช่น ใช้ผ้าจับของร้อน เมื่อยกหม้อหรือกระทะ ลงจากเตาไฟ เช่น ใช้ผ้าจับของร้อน เมื่อยกหม้อหรือกระทะลงจากเตาไฟ
ที่แกขอทางนี้ ได้ถึงเราอยู่ปะ เจอ ใช่ไหม มันที่เป็นสีมันอยู่ ว่า คุณโง่ฉลาด อยู่ปะ แล้วเสร็จแล้ว อืม เออ เออเป็น บอกเกิดเราจะกินอะไรห้องตกนะ
ต่อไปข้อที่3เหลืออีก2สไลด์นะคะ ข้อที่3เลือกอุปกรณ์ และเครื่องมือที่สะดวกต่อการใช้งาน เพื่อประหยัดเวลาและแรงงานในการทำงาน ข้อที่3เลือกอุปกรณ์ และเครื่องมือที่สะดวกต่อการใช้งาน เพื่อประหยัดเวลาและแรงงานในการทำงาน ถ้าเราใช้อุปกรณ์ไม่ถูกนะคะใช้ ไม่เหมาะสมก็ทำให้การทำอาหารนั้นเสียเวลานะคะ เคยมีลูกเวลาที่บ้านไฟดับยังไม่ทันได้หุงข้าวมื้อเย็นอย่างนี้ แล้วเราแก้ปัญหายังไงคะที่บ้านใครเคย เจอปัญหาหนูทำไงลูกปาเลขาทำไง ไปซื้อข้างบ้าน
ต้มข้าวเองครับ
โอ้ต้มมีข้าวต้มเอง เราก็ลองใช้เตาแก๊สใครเคยคะใครเคยทำ ทำไงลูก ใช้ เตาแก๊สใช่ไหมคะ นักเรียนคิดถึงคนโบราณที่เขาไม่มีไฟฟ้าใช้ทำไมเขาอยู่ได้
เขาใช้เตา เขาใช้หม้อ
เขาใช้เตาถ่านเตา
ใช้หม้อ
ใช้หม้อดินเคยดู ละครแบบย้อนยุคไว้ลูก ใช้หม้อดิน หุงข้าว
แต่ก่อนผมไม่มีข้าวสวยผมกินข้าวเหนียว
อ๋อกินข้าวเหนียวแทนอย่าแก้ปัญหาวิ่งไปซื้อนอกบ้านลองคิดดูว่าเรามีข้าวสารอยู่แล้ว
น้าผม
ไม่มีไฟฟ้าทำยังไงดี
น้าผมเป็นลาวครับกินได้กินข้าวเหนียวได้ทุกวัน
ทำไงคะชนิชา หุงข้าวแบบเช็ดน้ำข้าวแบบเช็ดน้ำนะลูกทานแล้ว ก็ดีอะแต่ว่าประโยชน์มันน้อย นะคะเพราะว่า น้ำอ๋อต้อง ใช้น้ำข้าวมาทานด้วยเพราะว่าประโยชน์อยู่ที่น้ำข้าว นะคะ ถ้าเราหุงข้าวเช็ดน้ำเราเอาน้ำข้าวทิ้งเราก็เหลือแต่กากอาหาร ก็ลองหุงแบบประเภทไม่เช็ดน้ำ นะคะเหมือนหม้อหุงข้าวไฟฟ้ากะน้ำให้ถูก ลองฝึกดูบ้างนะคะ
เคยใช้หุงข้าวกับเตาถ่าน
สักวันหนึ่งถ้าเกิดสถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปโลกของเราเปลี่ยนแปลงไปเราไม่มีไฟฟ้าใช้ เราจะแก้ปัญหาอย่างไรลองฝึกดูบ้างลูก ต่อไปข้อที่4ข้อสุดท้าย ข้อที่4เลือกอุปกรณ์และเครื่องมือ ที่ดูแลและเก็บรักษาง่ายเช่นทนทาน ไม่แตกหักง่ายไม่เป็นสนิมง่ายแจ็ค จัดเก็บได้สะดวก ข้อที่4เลือกอุปกรณ์และเครื่องมือที่ดูแล และเก็บรักษาง่ายเช่น ทนทาน ไม่แตกหักง่ายไม่เป็นสนิมง่ายจัดเก็บได้สะดวก เวลาใช้แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นมีดนะคะ หรือเขียงเนี่ยมีดเนี่ยเราต้อง ล้างให้สะอาดแล้วก็เช็ดให้แห้งนะคะไม่ให้มีสนิม ภาชนะทุกอย่างนะคะใช้แล้วควรจะล้างทำความสะอาดหรือผึ่งแดดให้แห้งนะคะ โดยเฉพาะภาชนะที่สัมผัสกับริมฝีปากของเราหรือคนอื่น ตะเกียบ นะคะ เวลาไปทานก๋วยเตี๋ยวไม้ตะเกียบที่เขาใช้นักเรียนดูในกล่องร้านค้าด้วยร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยว่ากล่องที่ใส่ไม้ตะเกียบสะอาดหรือเปล่า ตัวตะเกียบขึ้นลาหรือเปล่า นะคะเพราะบางร้านนั้นเขาจะไม่สะอาดเท่าที่ควรนักเรียนต้องดูด้วย น้ำส้มที่เขาใส่ใน ภาชนะ เป็นอย่างไร นะคะดูด้วยเครื่องปรุงรสต่างๆ ภาชนะที่ใส่เน้นเรื่องของความสะอาดนะคะ นักเรียนเคยฟังข่าวเรื่องของ หม้อที่เขาใช้สารตะกั่ว แล้วก็ทำเป็นหม้อ ลวกก๋วยเตี๋ยวเคยมีข่าว นะคะต้องมีการตรวจสอบ ว่าสารตะกั่วนั้นมันละลายได้ถ้าเราทานแล้วเราไม่ระมัดระวังเราก็สะสมสารตะกั่วไว้ในตัวเอง มันจะทานอะไรนะคะดูด้วยว่าแม่ค้าแต่งตัว สะอาดหรือเปล่ามือแม่ค้าสะอาดไหมอุปกรณ์ที่ใช้สะอาดหรือเปล่า หรือเห็นของที่น่าทานก็ซื้ออย่างเดียวไม่มองเลยหรือต้องมองด้วยนะคะเพราะว่าถ้าเราทานอาหารไม่สะอาดผลอยู่ที่นักเรียนคืออะไรคะเป็นโรค ท้องร่วงท้องเสียได้ ต้องระมัดระวังด้วยนะคะสารอะไรคะที่เป็นข่าวตอนนี้ อีโคไลใช่ไหมลูกนะคะ เวลาเป็นเนี่ย จะมีอาการเป็นไงคะ ท้องร่วง และมีบางประเทศที่มีคนเสียชีวิตแล้วนะคะเป็นการทานอาหารนั้นต้องเน้นเรื่องของความสะอาดอย่าลืม ทาน ของร้อนช้อนกลาง ล้างมือนะคะยังใช้ได้อยู่ต่อไป มาดูใบงานวันนี้นะคะ ใบงานให้นักเรียน